สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรายการ LPG TV Last Party Game Review นะครับ
นะครับ
ที่ ห่างหายกันมาค่อนข้างนานพอสมควรนะครับ
นะครับ
วันนี้เราก็มาอยู่กับเกมออนไลน์ที่ชื่อว่า Dragon Nest นะครับเป็นเกมแนว
นะครับ
Action RPG Adventure นะครับ
นะครับ
ของค่ายเอเชียชอ
มั่วจะ
<laughs> เอเชีย <laughs> เมืองพูดแล้วครับ โอเคครับ เรามา PVP ครับ
นะครับ
ผมเล่นเป็นสายโซมันเตอร์นะครับ
เอ้ยมันไม่อะไรว่ามันไม่ ยังไงอะเออเวลมันห่างกันเยอะอะห่างกันตั้งแต่เด็ก
ก็นี่ครับก็ถึงบอกครับก็มันคือการกินไก่นะครับไก่ผู้หญิงด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ากิน
นะครับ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 นะ
กดครับกด ready ครับโอเคครับเดี๋ยว
ครับครับ
เราก็แพ้ดิ
รอคุณเนมนะครับน้องเนมครับเรียกน้องเนมโอเคครับ แล้ว <laughs> เรายังถือกีตาร์อยู่เลยครับตอนนี้ ครับ
นะครับ
ความสามารถในการเล่นผมจะลดลงไปประมาณ 30% นะครับเพราะผมถือกีตาร์อยู่
นะครับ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 
ครับ อ้าว คุณไม้เอากีตาร์ไปเก็บครับนะผมจะแบนคุณออกจากรายการนะครับ คุณไม้รายการ R N เอ๊ะอะไรวะไม้คราฟทีวีนะครับไปกดได้ไลค์นะครับจะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก
เก็บไปครับรำคาญ
เน็ตใครกระจอกครับ มาแล้วโอ้
เน็ตไอกระจอกครับ
คุณเนมเล่นเป็น
เอ้ยยาเรา
สายเวทครับ
กลัว
โอ้อะไรแล้วครับซัดไปครับอุ้ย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 ใครกลัวใครวะอุ้ยหนีก่อน
เลดี้ยาลาไนก้านะ
อะไรวะเฮ้ย หายไปไหนวะ อะไรเนี่ย
เอ้ยกลัวกลัว
อะไรวะ
เฮียไม่เห็นแล้ว
ลายไม่ตรงเลย อะไรวะ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะมันจะแพ้แล้วนั่นเนี่ย เฮ้ยมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวครับการเล่นกากๆแบบนี้เวล32ไม่มีที่ไหนแล้วครับ คอมโบแหละอุ้ย ขึ้นสะบัดสักที
อืม
ไม่รู้จะบอกครับว่าคุณไอซ์ติดศูนย์7ตัวนะครับ
มองไม่จริงครับเรื่องนี้ไม่จริงครับ
ชื่อเรื่องจริงติดศูนย์18ตัวนะครับ
งั้นมันเลิกเรียนนะครับ อุ้ยอุ้ยกระโดดหลบครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ผมเป็นโกโก้คันนะครับ
คอมโบ หลุดอีก
โอ้ย
ยับ เอา
เกลียด
โดดหลบครับ
ไม่หลบครับ
ไงแล้วครับ
เอ้ยหลบไม่
ทีครับ
ได้
ทีครับโอ้ยหลบหลบหลบโอ้ย
โอ้ย
เดือด
คอมโบมันดี ต้องเข้าใจเรื่องจากใคร นะครับคนต่างคนเลเวลมีจำนวนมากครับ
เอเอกูเปล่า
โอเคครับเราจบนี้เราจะตัดไปที่ LA นะครับ
เฮ้ย ทิ้งกูทำไม
ไม่ได้ทิ้ง
เอ้ยตายแล้วเว้ย
double kill
ดับเบิลกิวกิวกิว
อะไรยังไม่ตายเลยวะเลือดเยอะว่ะ
เลือด81นะครับ
นี่ double kill
ไปมาไปมา
เขาเล่นกัน3รอบนะครับ
8 รอบ
จะทำอะไรครับ
แป๊บก็
โอเคครับนี่ก็ มาแล้ว
เอ้ยอย่าพึ่งดิ
มันจะทำอะไรอะ
เออไม่ได้โกงแล้วไงไหม
อะไรนะ
เปล่านี่
เอา อันนี้เราก็คิวครับ
เดียว
เอื้อ
เดี๋ยวเดียว อืม อืม
ว่ายังไงครับ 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 อันนี้เราเป็นสุภาพบุรุษครับเราให้ผู้หญิงพร้อมก่อน พร้อมยังครับอ๋อวิ่งมาแล้วเนี่ยพร้อมแล้ว
ไม่พอ
ไปหลบหลังเสาไฟนะครับอุ๊ยอ้าวกูโดน
ปรากฏว่าคุณน้องเนมใช้โปรนะครับ
อ้าว
ไม่ได้ใช้
ฝาก GM ครับ รหัสนี้ครับมีการใช้โปรเกิดขึ้น
รหัสนี้ครับ ID ICE 007นะครับพาสเวิร์ดลืมครับ
กูเปลี่ยนแล้วครับ
โอ้ยมากัดกัน
อ๋อ
มา
สาวมาเนี่ย คอมโบไปครับ
เอ้ย มึงไม่ปล่อยให้กูลุกบ้างอ่ะ
คอมโบไป อ้าวเดือดนะ นะผมต้องไปอัพ skill ใหม่ครับหลังจาก Dragon ได้มีการ re skill ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ
โอ้ยไม่ได้ลุกเอ้ย
ในเวลอะไรอุ๊ย อ้าว ก็ถือว่าเขาเล่นเก่งพอสมควรนะครับ
ใครเรียกว่าอะไร
นะครับไปเอารหัสใครมาก็ได้ครับไปครับมา PVP ผมใหม่ นะครับ วืด
กูคันคัน
ขัน
เกาเลยครับ
อะไรครับ
เอ้ย
ขันอะไรครับคุณเนมขันอะไรครับ
ไอมาโซโล่ครับไอมาโซโล่ครับ
จัดมาแล้ว
เอาไอ้ คอมโบแหลกล้านครับ เอา ใครตื้อมาครับเอา
ไม่รู้ ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ไม้
ครับผมครับผมเพียนครับเพียนครับ
ครับ
มีนะครับมีนะครับ
เมื่อกี้ใครตื้อลึกมาครับสกายไข่ครับอุ้ยอุ้ย
ที่ไหนครับ สกายไข่ครับ
มันอุ้ยอุ้ยเอาเรียบร้อยครับ เฮ้ย เอาจริงแล้วเหรอ ไม่ตั้งตัวเลย โอ้ยคอมโบไป ไหนวะเฮ้ย เนี่ยทำไมไม่พูดนะครับ อ๋อใช้สมาธิ นะครับ ไอ้ไม้ครับ
อืม
อ๋อยังอยู่ยังคอนะครับรู้คอหลุดไปแล้ว คุณเนมหลุดคอแล้วครับรู้ว่าอย่างนั้นนะ
คุณ
อะไร <laughs>
ย่างมัตตี
เรียกกูได้กูไม่ตายไปไหนหรอก
ย่างลาว
เอานี่คุณพูดออกรายการครับผมเป็นเจ้าของรายการนะครับเดี๋ยว
เออ
คุณเนมครับให้คุณเนมพูดอย่างลาวให้ฟังหน่อยดิครับ
อะไรไม่พูด
แค่นี้ก็เหนื่อยพออยู่แล้ว
อย่างลาว โอ้ยโดน
คุณเนมครับ
อืม
เออคุณเนมครับพูดอย่างลาวเลยครับ
ไม่พูด
อย่างลาว
เนมบอกแพ้ไม่พูดแล้ว
เออไม่พูด
แพ้แล้วผ่าน
คบ
แล้วมึงถึงไม่รู้ดูมึงพาเรา
เขาเรียกว่า สุภาษิตมาคบคนพาลคนพาลพาไปกินไก่
คบคนจังไรคนจังไรพากินทัวร์นะ
ติดต่อคำนี้ได้ที่รายการ LPG TV นะครับ
อย่างลาวอะ
ก็ล้างเต็ม
โอ้ยตายแล้ว
ลาววันนี้ไม่มีอีกแล้ว
โอเคครับนี่เป็นการกินไก่แบบธรรมดานะครับ ดูเลเวลครับก็น่าจะกินไก่นะครับ
ควาย
เออ ผมไปส่งอะไรขานครับพูซ่าโอ้โห โอเคครับนี่ก็เป็นสมรภูมิ
ดูแลช็อกดูแลช็อก ตลาดอาจารย์แดง
Dragon Nest นะครับโอเคครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ก็ใช่ว่าคุณเอง
ปากไหมอย่าไปอย่าไป
โอเคครับสวัสดี